จากกรณีที่แฟนคลับแฟนเพลงสอบถามและมีข้อสงสัยว่าในฤดูกาลนี้ทำไมวงเสียงอีสานถึงได้รับงานระยะทางห่างไกลกันบ้าง บางช่วงข้ามภาค บางช่วงระยะทาง 300-400 กิโลเมตร 500 กิโลเมตรก็มี แต่ทุกๆงานด้วยความมืออาชีพของทีมงานทุกๆฝ่ายก็สามารถไปถึงจุดหมายปลายทาง ตั้งเวที เซตระบบไฟ และพร้อมทำการแสดงได้ทุกงาน วันนี้ทางแม่นกน้อยอุไรพรมีคำตอบเพื่อคลายข้อสงสัยให้แก่แฟนคลับแฟนเพลง เกี่ยวกับประเด็นที่ถามกันมา โดยแม่นกน้อยได้ตอบคำถามและชี้แจงเหตุผลผ่านทางเฟซบุ๊กแฟนเพจนกน้อยอุไรพร แฟนเพจช่องจริง ไปฟังรายละเอียดกันเลยครับ
ปลอดภัยนะคะ เราจะมาพูดมองในมุมของพบกันครึ่งทางดีกว่า แม่นกน้อยเองก็เดินทางกับลูกๆ เมื่อใดที่มีกิจ ติดกิจ ตอนนี้ก็จะติดถ่ายหนังเรื่องคายอ้อ ถ่ายหนังกับบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นหนังฟอร์มใหญ่ค่ะ เป็นหนังฟอร์มใหญ่ หนังของคนอีสานฟอร์มใหญ่ ต้องคอยลุ้นและติดตามนะคะ การเดินทาง 1 วัน 1000 กิโลนี่ เฮาก็ต้อง ไม่ใช่คิดเข้าข้างเราอย่างเดียวเนาะ ลูกๆเนาะ ลูกๆในครอบครัวในองค์กร ไม่มีใครที่ไม่อยากรับงานใกล้ที่สุดหรอก เพราะว่าเซฟค่าใช้จ่าย เพราะเซฟค่าใช้จ่าย <coughs> แต่บางงานก็เลี่ยงบ่ได้ค่ะ <coughs> เลี่ยงบ่ได้ค่ะทุกคน การที่เราจะรับงานกับการเดินทาง เฮาก็มีฝ่ายดูแลหัวหน้าโชเฟอร์ที่ดูแลเส้นทางการเดินทางอยู่แล้ว ว่าเราวิ่งได้วิ่งทัน <coughs> ทีมงานเสียงอีสานนี่กะที่เห็นก็คือ ขอบคุณค่ะ แม่ยกย่องชมเชยหนูนะ คุณนะ มื้อวานนี้เนาะ จาก เมื่อวานนี้เล่นไหนก่อนคะ แอดมิน ที่เฮามาพิจิตรนะคะ
บัวขาวค่ะ
อ๋อ งานงิ้วบัวขาวกาฬสินธุ์ ฤกษ์สว่างอะ ฤกษ์แจ้งอะ แล้วก็มาสำนักขุนเณร จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิจิตร แฟนเพลง FC อะ ที่เพิ่นเห็นการเดินทาง ก็น้องๆ นี่ลูกก็จะโพสต์ตลอดเวลาแหละกับการเดินทาง คือเข้าใจได้ว่าลูกอะเหนื่อย ที่รัก หนูเดินทางหนูเหนื่อย หนูนั่งเบาะนั่งรถหลับบ้าง แต่โชเฟอร์อะเก่งนะ โชเฟอร์เพิ่นก็เก่ง เพิ่นเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นแหละ ต่างคนต่างหน้าที่เนาะคุณเนาะ ต่างคนต่างหน้าที่ พอรถมาฮอดสนาม ทีมเวที ทีมไฟ ทีมจอ กราฟิก นักดนตรีอะไรต่างๆ หางเครื่อง ต้องแต่งหน้าเล่นแสดงอะ ให้ทันเวลาค่ะ ให้ทันเวลา ต้องตบมือให้ค่ะ ต้องตบมือให้ ต้องปรบมือให้ หมอลำเสียงอีสานสร้างงานสร้างอาชีพ และคุณก็ทำงานมืออาชีพอะ ทุกหน่วยงานทำงานมืออาชีพ ผู้บริหารต้องให้ใจ ผู้บริหารก็ต้องให้ใจ เราเองก็ต้องให้ใจผู้บริหารนะลูก เพราะคำว่าเราวิ่งไกลอะ คือค่าใช้จ่ายนะที่รัก คือค่าใช้จ่าย ค่าน้ำมัน ค่ากิน ค่าอยู่ ต่างๆ ค่ะที่รัก บางงานรับแล้วอะ ก็ยังไม่ประเมินเส้นทางอะ รับราคาปกติ รับราคาปกติ แต่งานต่อไปที่รับมา มันก็ทำให้งานโดดไกล บางงานหรือข้อต่ออะ ข้อต่อของงานนะคะ เราไม่สามารถจะเลือกได้ เราไม่สามารถจะเลือกได้ <coughs> ฉะนั้นเฮาก็ต้องถัวเฉลี่ยเช่นเดียวกันว่า งานใดใกล้ งานใดไกล งานใกล้บางเทื่อ 50 กิโล 20 กิโล 30 กิโล ข้ามฝั่ง ข้ามถนน ข้ามอำเภอเนี่ย เราก็เจอมาแล้วค่ะที่รัก ก็เจอมาแล้ว ฉะนั้นในความที่เฮาออกมาเว้ากันอยู่ตอนนี้เนาะ อันนี้ไม่ได้ตำหนิหนูนะที่รัก ไม่ได้ตำหนิลูกๆ นะ ขอบคุณซะอีก ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกับหมอลำเสียงอีสาน ที่ร่วมเดินทางกับหมอลำเสียงอีสาน 50 ปี 50 ปีหมอลำเสียงอีสาน ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น แล้วก็เห็นได้เลยว่า ถ้าไม่เจ๋งจริงอะ ถ้าหนูไม่เก่ง คันเจ้าบ่เก่ง อยู่ฮอดซุมื้อนี้บ่ได้ค่ะลูก มาเดินทางถึงทุกวันนี้ไม่ได้อะที่รัก สวัสดีค่ะพี่ปิ๊ก ลูกข่อยว่าวิ่ง 100 กิโลเมตรก็เมื่อยแล้ว เสียงอีสาน 400-500 กิโลสู้คัก บางสนามเฮาก็เลือกบ่ได้ค่ะลูกจ๋า บางสนามเราก็ไม่สามารถเลือกได้เนาะ เราก็ต้องไปถัวเฉลี่ย พบกันครึ่งทางแหละลูก เฮาอย่าคิดแต่เข้าข้างทางเฮาว่า เหนื่อยมากอะ รับงานเพื่อ รับงานเพื่อให้ทุกคน ให้ครอบครัว ให้องค์กรมีงาน
ตามที่แม่นกน้อยได้มีการชี้แจงนะครับ ว่าไม่มีใครอยากจะรับงานในระยะทางไกลๆ เนื่องจากค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น แต่บางครั้งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เป็นการเติมเต็ม เพื่อให้ลูกๆในวงมีงานทำเต็มเดือน เข้าใจว่าทุกคนเหนื่อย แต่ก็ขอชื่นชมที่ร่วมเดินทางและเดินสายกับวงเสียงอีสาน ทุกคนทุกฝ่ายถือว่าเป็นมืออาชีพ ทางบักตูมตามแชนแนลก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายกับบุคลากรเสียงอีสานด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ